แซ่บบ่แซ่บก็กินมันบ่เฮ้ย แม่นบ่
ตำตำเพื่ออะไรต้องกินเลย
ตำตำให้ตำให้แล้วต้องกินมันบ่ บ่กินบ่ได้ได้เนาะ
เสียน้ำใจเด้อ
เสียน้ำใจเด้เนาะสิเข้มบ่ได้ต้องให้เฮาบอกว่าแซ่บแม่นบ่ โอเคโอเคโอเคตามนั้นตามนั้นไปถามเจ้าเนี่ย สากเจ้ามาเหย้ากระดกกระเดือ <laughs> เจ้าสิเอาไปทางบักฮุงบ่เจ้าจะไปต่อยเอาบักฮุงบ่สากเหย้าโพดเหย้าโพกระดอกกระเดีย
ปรับสิ มันเสียบแล้วก็พอ <laughs> มีนิ่งเข็มนะ
งั้นก็เข้มแล้วก็ตำไหมถ้ามันแซ่บเด้ซะพ่อบ่ เข้มแล้วก็ตำไหมได้เพิ่นว่ากับมันแซ่บกับพ่อว่าซั่น
เค็มก็กิน
เข้มก็กินเนาะกินคือเก่านั่นแหละซุมเจ้าเฮ็ดจังได๋ก็กินคือเก่า เบิ่งทุกคน ผู้สาวเอาคันไดให้ขึ้นเฮือนว่าซั่น แล้วเอาคันไดให้ขึ้นเฮือนได้น่ะ ขึ้นน้ำได้อีบ่ผู้สาวเฮือนเจ้าน่ะ ฮะขึ้นได้บ่ ขึ้นได้เนาะขึ้นไปเล่นน้ำได้เด้อ ผู้สาวอนุญาตได้ทุกคนได้เลือดแต่ยางขึ้นอย่างเดียวได้เฮาบาดนี้
นี่มัน
ผู้สาวให้ขึ้นเฮือนล่ะขึ้นเฮือนนำผู้สาวก่อนสองสาวผู้ใดมื้อนี้ เดี๋ยวเฮาสิไปถามซื้อเพิ่นได้ว่าซื้อหยังแหน่ ผู้สาวว่าขึ้นเฮือนได้เลยผู้สาวบ่ฮักแต่ว่าเนาะ บ่ฮักได้เนาะ
บอดอก
เฮาบ่ได้ตุ้ยมาได้เนาะ
ปอ
<laughs> เอ้ย อันนี้แนวแนวสิตำเด้ออีหล่ะ อันนี้ของฝาก
โอ้มันมันจะเสียบอยู่บ่วะ
อันนี้ของฝากเจ้าอันนี้กับปลาแดกเนาะเจ้าเฮ็ดกินเป็นอยู่ได้เนาะ อันนี้นะยืมของไอมอนมา
อืมเสียบบ่เด้
บ่บ่เหลือแซ่บ อันนี้นะ ปลาปลาแดกเติบ
ยังมาหุ้งเลย
มะฮุงมะฮุงบ่มีวะ
<laughs> ยังบ่ได้ไปเอา
โอ้ดิไปเอาอยู่ไสอยู่ไสแหละ
เอออยู่ใส่กันได้
บ่บักฮุงอยู่แถวนี้มีอยู่บ่
อยู่ส่วนเนาะ
โอ้โดยอยู่สวนเจ้าบ่เฮาไปนำไหนบ่
อืม เออไปเลย
ไปนำกันไหนบ่ผู้สาว
อืม
ออกมาตีผู้สาวสิได้ถามซื้อเจ้าได้บาทนี่ ออกมาเร็วๆ อันนี้ซื้อน้องหยังนี่
นิ่ม
น้องนิ่มน้องนิ่มนี่นาจะเป็นน้องไอ้ทองแมันบ่ น้องทองนะครับน้องนิ่มคนสวยรายการน้อง
นังดิด
น้องลิด ลิดเดียวนี่โอ้ซื้อไก่กันกับเฮาเลยได้ลิดมั่นอ๋อลิดมั่นเนาะไก่กันเลยเนาะสิพาไปเอาบักฮุงบ่ เฮาไปนำหน่อยเด้อ โดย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 ไปเบิ่งผู้สาวเอาบักฮุงนำกันทุกคน นิ่ม นิ่มกับลิดนี่อายุใกล้เคียงกันบ่รุ่นเดียวกันบ่
แม่น
โอ้ซุมเจ้าอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
สิบสี่ปี
โอ้สิบสี่ปีโอ้สาวผู้ไทยอายุสิบสี่ปีนะครับ และไอ้ปุ้นเด้อสะไอ้ปุ้นรุ่นรุ่นน้องบ่
มันเป็นน้องปีหนึ่ง
โอ้ไอ้ปุ้นเป็นน้องปีหนึ่ง
มันแจ้งจะกินข้าวสูตร
โอ้เป็นแต่เย็นเท่เด้เนาะ ผู้สาวสิพาไปเอาบักฮงทุกคนเด้อ
ได้ได้ไอ้มันเอิญเอิญตู้สองคนนะ
สวนที่เจ้าเจ้าสิพาไปเอานี่คือสวนเจ้าเองบ่อีหล่ะ
แม่นส่วนข่อยเอง
โอ้สวนเจ้าเองเนาะ ผู้สาวสิพาไปเอาบักฮุงมาตำบักฮุงกินว่าซั่น
เสียแล้วบัดนี้ จะแต่ไม่เด็ดแล้วเลย
โอ้บรรยากาศครับแบบบานๆเลย นี่มันเจ้าเฮ็ดเขาให้อยู่บ่อีหล่ะ เจ้าเฮ็ดจักไรปีนี่
หนึ่ง
เฮ็ดไรให้หนึง
อืม
หลายอยู่บ่กว้างปานใดบ่บ่ได้แทกเด้เนาะ
ไม่ได้ก้าวไปเลย
เออ เฮ็ดอัน สามสี่ คนนั่นแหละกับแม่กับอันเอื้อยนั่นแหละ
แม่ อะไร
ปาดแบกคือเขาได้อันนี้ แบกเขาสวนนี่ซิเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ตัวกันหยังอันนี้นะ ตัวกันบ่ให้หยังเขา
ไหวแม่แล้วแต่แม่
<laughs> กันบ่ให้แบกเขาแต่อันยางหลายๆอยู่ในสวนตัวเป็นหยังจ้ะมีแต่แบก น้องมากันบ่ให้แบกเขาแต่แบกมันเข้าไปแล้วว่าซั่น
เออ
นี่ โอ้สวนกว้างเติบสวนกล้วยน้องน้องสวนกล้วยน้องกว้างเติบเลยทุกคนเลย
ดีแต่ตอนนั้นก็ฟังแต่ก็ไม่ตัดเป็นหนึ่งยาวโอ้ นี่สิ
สิเอาแบบได้ล่ะอีหละ มันสูงคือมันบ่สูง
เออเดี๋ยวเอาขึ้นไป
เออเอากกนี่เนาะ
นี่บิดเลยนี่
กินน้ำกันเด้อนิ่มเด้อ เอาแบบแซ่บๆเด้ออีหล่าแซ่บบ่แซ่บก็กินคือเก่านั่นแหละ เบิ่งเบิ่งผู้สาวเราสิเอาให้
รีดไปกุ้มไม่มา
อืม เบิ่งเบิ่งเฮาสิทางให้ นี่เฮาสิอ๋อเฮาเอาถึงแต่ว่าเฮ้ย บ่ถึงเนาะระวังเด้อมันตกใส่หัวเจ้าเด้อ นี่เอามาคงให้ผู้สาวก่อน เอ้า มันมัน แม่นติเฮ้ย เฮาว่า จะเอาใหม่เอาใบใหม่มาห้องนี่คืออย่ามันเปื้อนมันบ่
อย่ามันกัดมือ
โอ้โดยโดยเอามาไหม นี่ ย่านยางมันกัดมืออันนี้คือสูตรผู้ไทยมันบ่ แม่นบ่
ธรรมดาบางคนกัน้
โอ บางคนกะจับไปเลย ได้คนละหน่วยเมื่อแหละครับ โมแม่นว่าอันได้บ่ฮงคนละหน่วยน่ะเมื่อเคลื่อนไปเคลื่อนมันบ่เป็นทาได้เฮ้ย <laughs> บ่ได้กินน้ำได้เฮาก็ได้ ไปแล้วครับสองสาวผู้ไทยแสนสวยอายุสิบสี่ปีซ้ำน้ำเดียวเลย ซ้ำกันเลย หัวนี่นะคือหัวกันแบ่ แต่ว่าในสวนเพิ่นมีแต่แบ่แลนหลายๆอยู่
เออไว้
โอ้เฮ็ดไว้คือ กันแบ่เนาะ
เดี๋ยว
เอ้ยเดี๋ยวกันแบ่เขาคือกันแบ่ออก
กันแบเข้าแล้วแบออกคือกันเลย
<laughs> กันทั้งแบ่เขาทั้งแบ่ออกว่าซั่น คือกันเลยน้องวะ ไม่ได้บรรยากาศอะไรเลยทุกคนในเมืองเนี่ยพุ่นนะโอ้ย สุดอะไร
ปั๊บสิบ
ปลาบักซิบอีกแล้ว คักเถอะเนาะปลาบักซิบนี่ อันนี้จะปลูกผักหยังผู้สาวนี่นะ นี่นี่นะผักหยังนี่
อันนี้เป็นที่
ผักหอมบ่
เนาะ
เอ้า
กำเป็นกะกะกะฮือปะกำพุก
โอ้เนาะ ส่วนมากผักเพิ่นสิปลูกไว้ในดินแล้วก็อ้อมหัวไว้อย่างดี ครับบ่ขี้คร้านอ้อมหัวเพิ่นก็สิมาไว้อยู่ในเรือนแนวนี้ ไปแล้วครับขึ้นแล้วครับเฮาสิ เฮ็ดกับข้าวกินกับสาวๆครับบ่แม่นครับตำบักหุ่งเว้าหยอกๆกินทุกอย่างแล้วหน่อไม้ก็กินแล้วกินตำบักหุ่งแล้วมื้อนี้ โอ้ยครับ เนี่ย เจ้าออกโรงเรียนปอใดอีล่ะ
ปสี่
อ๋อออกปสี่ น้ำเดียวที่จ้ะ เจ้าก็ออกปสี่บ่
บ ปห้า
โอ้จะออกปห้าเจ้าเรียนอยู่ ปีหนึ่งจังออกน้ำล้างกัน
แม่น
โอ้โดยโดยโดย
มีเอามีดมา เอาซองเลยวะ ประมาณหนึ่งก็ได้เนาะ
ได้กินฝีมือสาวผู้ไทยอีกแล้วมื้อนี้ น้องว่าเฮาสิใส่เกลือให้โตหลายๆว่าซั่นยำคำเดียวแล้วก็เมื่อเลยว่าซั่น เอาจังซั่นบ่เคย อะ
ไอ้กินได้บ่ล่ะ
<laughs> กินได้อยู่บ่ว่าซั่นเฮาสิใส่เกลือกับปุกหนึงว่าซั่น <laughs>
นอนไปได้ตุนตกเข็มแท้ๆไปได้ตุกบ่
อืมแต่เพิ่นคุยกันแบบนี้ก็บ่ต้องห่วงนะครับเด้อแล้วว่าเราสิเฮ็ดแซ่บๆว่าซั่น
รอดอยู่บ่วะ
ส่วนมากเฮ็ดกินเฮ็ดอยากนี่ ในเฮือนในซ่านนี่ก็เฮ็ดกันกันแบบนี้มันบ่เฮ็ดกันกินเองแมันบ่ ส่วนมากก็บางเทื่อก็แม่เฮ็ดเนาะ
ฮอด
ขนาดคำได้นี่ครับยังฮ้อนเลยพากันย่างไปแต่สวนมันฮ้อนมันเราเอาฝนตกใหม่พร้อมแหละ
หากระโตะหากระเสาอย่าเด้อมันก็ยัง
แม่นดินมันก็เลยเอาขึ้นมาเนาะ น้องว่าน้องบอกเฮาว่า ตัวยางน่ะตัวระวังน่ะเด้อว่าซั่น เพราะว่า ตัวบ่ตุ้ยว่าซั่น ว่าว่าตัวบ่ตุ้ยน้องหัวเลย แม่นที่เฮ้ยเฮาไปได้แท้เนาะ ตัวยางตัวคือบ่มั่นใจแต่เฮาบ่มั่นใจปานใดเฮาอู้แม่นติเฮ้ย แม่นติเฮ้ย อู้เฮาเสียวเด้ เฮือนครัวเพิ่นแบบแบบบ้านๆหนึ่งข้าวก็หนึ่งอยู่นี่เนาะ นี่หนึ่งข้าวก็หนึ่งอยู่นี่ได้อเฮ้ยทุกคนนี่
ยาโรตีเดียว
นี่
บอกจ่ายอีกบ่
เบิ่งครับ สองสาวสวย
มันชิเลยบ่ นี่บรอด
คู่ตัวมิ
น้องว่าจะยืนอยู่นี่เด้อว่าซั่นบ่มั่นใจว่าซั่น แม่นบ่เคยบ่เฮาก็บ่ตัวเว้าเฮารู้สึกว่าบ่มั่นใจเลยตอนนี้ บึบลงบาทเดียวบ่เป็นท่าเลยเนาะ
ไอ้จะยืนบนนั้นเลย
อ้ายก็จะยืนบนนั้นว่าซั่นตู้ก็ยืนบนไม้ว่าซั่น เพิ่นสิเฮ็ดตำบักหุ่งแบบสูตรผู้ไทยเด้
จะทำได้เด้อ
สูตร สูตรผู้ไทยนี่ใส่จังไดเนี่ย
เจอ
ใส่เพียงกะ
เกิดเป็นหนูปะเด้
เกลือแป้งนัวปลาแดกแล้วก็
อืมผักกระเทียม
โอ้ผักกระเทียมแถวนี้เพิ่นเอิ้นผักผักเทียมเด้ บ้านเฮาก็คือกระเทียมนั่นแหละทุกคนเอ้ย
ได้มาเล่นมะนาว
มะนาวมีอยู่แต่มาเล่นบ่มี น้องย่างนะเธอเบิ่งเด้อทุกคนนี่คล่องอะไรได้น้องย่างนะแบบ แบบชินแล้วนะบ่ย้านนะ เออเห็นบ่น้องย่างนะเห็นบ่
ตัวเยอะบ่เลย
โอ้ของคัก คนสวย
กินบ่ โอ้ผมเข้าใจตัวนะ
โอ้ โอ้จ้าบ่แม่ จ้ากรอเมียงเอาหงเนาะ เป็นยังไง <laughs> แสดงว่ายายแล้วเป็นคนบรูบ่ แม่นบ่
คนกลาย
โอ้จ้าจ้าก็คือกินนะ จ้าคือกิน อืม กรอเมียงเอาหงคือเมียงมักฮุงประมาณนี้แหละตำเมียงมักฮุง
หอน้ำมีผู้
แม่นบ่ตู้หูจะได้เนาะ เอาบ่ฮู้จักดีเลยบ่เวลาเขาโรงเรียนนี่มีแบบผู้สาวลาวลาวเทิงเพิ่นมาเขาบ่
นี่
แต่หักแต่ว่าหักบ่ได้เรียนรู้ภาษากันบ่
หากบ่รู้แบบอืมแบบเขาเว้าต่างแต่เขาเว้าต่างเด้
โอ้เจ้าเว้าต่างเขาเว้าต่างก็บ่ฮู้กันเนาะ โอ้โดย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 
เขาน่ะฮู้เฮานี่มีฮู้
โอ้เขาฮู้แต่เจ้าบ่ฮู้โอ้เขาเว้าคำลาวได้เนาะ
แม่น
อืมๆๆซำใด
ส่ำนี้พอบ่
ซำนี้นะ
อืม
อุ้ยพ่อเจ้ากินน้ำอยู่แต่ว่าแหละ เจ้ากินบ่ได้บ่
แม่น
เจ้ากินบ่ได้เจ้าสิตำให้เฮากินซื่อๆนะ นิ่มเด้กินได้อยู่
กินได้หน่อยนึง
โอ้นิ่มก็กินได้น้อยนึงโอเคซะซำนี้พอแล้วซะแต่เฮากินคนเดียวเนี่ยห้วยเฮาก็สิได้แล่นไปพุ่นแหล้วเข้าห้องน้ำคนเดียวเฮาแล้วแบบนี้หลายแท้นี่หลายเติบ โอเคน้องละ เพิ่นสิตำบักฮุงสู่กินครับผู้สาวครับ
มันตำแม่นเลย
ต่ำแม่นี่ ต่ำคือเก่า
อืม
เขายังมันไม่แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บก็กิน ซุมตัวตำนะเฮากินได้เบิดแหละ
ไอ้ต้องเพิ่งมาสิบแน่นอน
อืมต้องบอกว่าแซ่บแน่นอนเนาะกันจันน่ะตัวบ่ต้องมาหาเฮาเด้อบ่ <laughs> เฮ้ยได้การนึงมาผู้สาวนี่ก็ได้
มันตามอยู่นี่ก็ได้ มันตามอยู่นอกก็ได้
เข็มกันได้ไหมมันแสบแล้วก็พอ <laughs> มีนึ่งเข็มนะ
งั้นก็ เข้มแล้วก็ตำใหม่ถ้ามันแซ่บเด้ซะพ่อบ่ เข้มแล้วก็ตำใหม่ได้เพิ่นว่าถ้ามันแซ่บกับพ่อว่าซั่น
เข็มก็กิน
เข้มก็กินเนาะกินคือเก่านั่นแหละซุมเจ้าเฮ็ดจังได๋ก็กินคือเก่า อันนี้กองเชียร์ได้นี่ทุกคนเด้ เราบ่ปากบ่ติงนี่เรากองเชียร์
พอละตำก็ได้
อืม
ปอ ถึงคุณคือมีตำหมดจ้ะ ตำบล
นี่เบิ่งครับ เส้นมะฮุงสาวผู้ไทยงามๆเด้เห็นบ่
ตำเลยค่ะ
ตำเลยค่ะว่าซั่น
เข็ม เข็มแน่นอนแบบนี้
อุ้ยสิยากเพียงนี่ดิมะฮุงเจ้ายังหลายๆซะเข้มก็ฮุบใส่เข้มก็ฮุบใส่บ่เข้มดอกเว้าไปเนาะ
มีมีเป็นตะกินเลย
มันเป็นได้ไดเกาะ
อันนี้คือต่างกับเขา
มันมีเป็นตะกินมันคือต่างกับเขาว่าซั่นมันสิต่างกันได้ สองคนเราเนี่ยถ้าเราตำกินเองเนี่ยเราง่ายๆครับแต่หาตำให้เฮากินเนี่ยเราก็สิเก่งแน่น้อยนึง จักอ้ายกินรสได้ว่าซั่นนะกินได้เบิดแหละซุมเจ้ากินจังได๋ก็กินคือกัน
ซิมไม่เลย ว่าเขากินไม่ได้ กินหน่อยนึง เนี่ย
อืม
เขากินไม่ได้กินรส
เรากินบ่ได้เราขาลำเออลำเราขา แม่นบ่ลำขาขาลำ เป็นจังได๋ปาบหมักสิบหรือปาบหมักซาว
พอละ
อืมพอแล้วว่าซั่นโอ้ยโอเค นี่แหละน้องมาพ่ออะไรก็พ่อแล้ว
ไปเอาจานไหม
ว้ายแซ่บๆมื้อนี้แซ่บๆกินตำบักหุ่งกับน้องนิ่มคนสวย บ่นับเลย ผู้สาวครับเคินเป็นเคินอายเป็นอายเลยเพิ่นสิตำอันนี้สุกินนี่ตำบักหุ่ง ใส่แถวนี้เอิ้นผักเทียม ผักเทียมเนาะ บ่แม่นกระเทียมเด้
โอ้ยบางคนเอิ้นอยู่ในกระเทียม
ก็คือกันนั่นแหละผักเทียมกระเทียมอันเดียวกัน น้องว่ากินเผ็ดอยู่บ่ว่าซั่นน้องใส่ไปแล้วหลายเติบ เอาแบบเผ็ดๆเลยว่าซั่น ได้บรรยากาศเลยทุกคนอยู่ทางหลังบ้านน้องสิเป็นเอ่อแม่น้ำเซโปนแล้วก็สิมีเสียงกะลงงัวป้องแป้งป้องแป้งเพราะว่าบ้านเพิ่นสิติดริมน้ำแล้วก็สิมีหยังก็
ได้บ้าง
สิมี ชาวบ้านเพิ่นเอางัวเอาควายมาเลี้ยงตามหมู่บ้านเนาะเพราะว่าหญ้ามันหลายคือกันทุกคนเอ้ย
หาซ้ำยาตื้นกินก่อน
แซ่บบ่แซ่บก็กินแม่นบ่เฮ้ย แม่นบ่
ตำตำเพื่อได้ต้องกินเลย
ตำตำให้ตำให้แล้วต้องกินแม่นบ่ บ่กินบ่ได้ได้เนาะ
เสียน้ำใจเด้อ
เสียน้ำใจเด้เนาะสิเข้มบ่ได้ต้องให้เฮาบอกว่าแซ่บแม่นบ่ โอเคโอเคโอเคตามนั้นตามนั้น
ยันมันมีเพชร
เออใส่อีกก็ได้อีหละ ใส่อีกก็ได้
อ๋อ
ข่อยถามเจ้าเนี่ย สากเจ้ามาเหย้ากระดกกระเดีย <laughs> เจ้าสิเอาไปทางบักฮุงบ่เจ้าจะไปต่อยเอาบักฮุงบ่สากเหย้าโพดเหย้าโพกระดอกกระเดีย
ปรับสิ
ไอ้ลิดอันทั้งเบิดครอบครัวมีแต่คนนี่ล่ะ
ห้าคน
หาคนเอ้ยน้องนั่นได้
อืม
ร่วมพ่อแม่ล่ะบ่
พ่อแม่ประมาณ
คือว่า
รวมพ่อแม่ประมาณแปดคน
แปดคนพ่อแม่กับ หยังเกาะกับปู่บ่พ่อย่าเพิ่นเอิ้น
อืม
อืมประมาณแปดคนเนาะเจ้าได้ใส่ละ
หกคน
หกคน มีเอื้อยจักคน
เอ้ยพี่อยูเหินบ่
บ่อ่าทั้งเบิดเลยในครอบครัวเจ้าเอื้อยจักคน
เอ้ยสาม
เอื้อยสามอ้าย
หนึ่ง
อ้ายหนึ่ง แสดงว่าหาที่ซะถ้ารวมแม่กับหกเนาะ แม่นบ่เจ้าเป็นคนที่ ที่สี่เฮ้ยที่ห้าเนาะ มีน้องบ่
มีหมีเป็นลูล่า
บ่มีเจ้าลูกหลาเอาลูกหลามูนโฮมตัวนี้ ลูกหลามูนโฮมนะทุกคนเด้อ แสดงว่าสองคนเจ้านี่ก็รุ่นเดียวกันเรียนนำกัน แต่ว่าเพิ่นนี่ออกก่อนเพิ่นนี่ออกหลัง
เฮียนมาเฮียนกันนั่งโต๊ะน้ำเดียวเลย
ผู้บ่าวบ้านเดียวกันอยู่บ่เฮ้ย
มีหมี
มีมีเด้อมีมีผู้บ่าวเด้อมิมิมีนี่คือบ่มีเด้อทุกคนเด้อ โสดร้อยเนาะ โสดร้อย โสดร้อยโสดร้อยอีกแล้วผู้สาวโสดร้อยอีกแล้วทุกคนเด้อ สาวงามครับบ้านดงใหญ่ เอาแต่เกิดว่า ผู้บ่าวเขาอยากมาล่มมาคุยนี่ก็ต้องมาล่มอยู่ในบ้านดงเลยเนาะ มาถามมาซื้อเลยว่าเฮ้ยคือจังได ถามมาซื้อเลยเลยเนาะ ถ้าบ่เห็นกันก็แล้วไปเด้อน้องวะ <laughs> กินตำฮงน้ำกันนะครับทุกคน ส่วนมากผู้บ่าวมาคุยนี่ผู้บ่าวทางใดมาคุยเนาะเป็นผู้บ่าวผู้ไทยบ่ผู้บ่าวผู้บ่าว ชนเผ่าบรูก็ได้บ่
มีเคยมี
มีเคยมีผู้บ่าวมาคุย เอ้าเว้าแท้
บ่แท้
โอเค
ห่วยซุมเจ้าไปหลีอยู่ที่เสียข้าเจ้าคือบ่เห็นเจ้า
มีอยู่เหินนี่แหละ
ก็อยู่เฮือนแบบ
อยู่เฮือนนี่
มักนูน
แต่คือเฮาแซดเล่นแซดหยังก็แซดแซดน้ำมูน้ำพวกซื่อๆนี่ ผู้บ่าวแท้นี่บ่มี โอ้ก็เจ้าบ่ออกจากเฮือนมาจ้าเขาจังบ่เห็น
อ้ออยู่
ออกอยู่แต่หากบ่มีคนมัก โอ้ยบ่มีคนมักได้ว่าซั่น ได้การแล้วนี่
มันไม่ได้กูทันกินข้าว
มันเพียงเพิ่นสิกินข้าว <laughs> ตัวอยู่ข้าวบ่
บ่แม่น เอาอะ
ผู้สาว ผู้สาวบ้านดงครับโสดแท้ได้บ่แม่นเฮาเฮ็ดคอนเทนต์เด้ออันนี้เด้อโสดแท้
บอกไป
<laughs> น้องว่ากินอยู่นี่เลยว่าซั่นบ่ต้องลุกไปไสว่าซั่น ขี้คร้านย้ายหม้องเนาะ แม่นบ่ อันนี้น้องฤทธิ์เด้อครับเด้อสิบสี่ปีซ้ำกันกับ น้องนิ่มเลยน้องนิ่มก็สิบสี่ปีคือกัน
ความสุขคือสิเผ็ดเนาะ
จังไดก็เป็นตาเพชรบ่
มีเผ็ด
มีเพชรเนาะ มีเพชรได้ว่าซั่น นี่กินตำหุงกับสาวไทยเด้อทุกคน แซ่บบ่แซ่บก็กิน ข้องเนาะย่างเฮือนเจ้าของน่ะเนาะ ของแท้
ธรรมดาตัวเองก็ย่านละห้าสิบ
ฮะตัวเองก็ย่านคือกันน้ำหนักเท่าใดแล้วตอนนี้
ตัวเอง อันแต่ก่อนนะห้าสิบสอง
ตอนนี้น่ะนาสิสี่สิบเก้า
ตอนนี้เหลือสี่สิบหก
โอ้เหลือสี่สิบหก
แม่น
หอยมันขึ้นหรือมันลง
มันลง
ลงหลาย
<laughs> ลงหลาย
เจ้าคือสิอยากตุ้ยเจ้าหุ่นนี่ดีแล้วฮะ
ธรรมดาแบบตอนนี้มันจ่อยเด้
อ๋อตอนนี้เจ้าจอยเจ้าอยากตุ้ยขึ้นอีกน้อยนึง
อืม
สิยากเพียงกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน <laughs> กินแล้วก็นอนบ่ต้องไปไสพอดีแล้วเนาะตากับนายสิหายแล้วเนาะมาตอนพ่อเฒ่าแม่เฒ่าหายแล้วเนาะ โอ้
ธรรมดาแบบ
ธรรมดาแล้วบ่ว่าเนาะ อันนี้แม่ผู้สาวซิมให้เบิ่งหน่อยนะเป็นจังได๋ตำบักหุ่งเจ้านะ
กินกินน้ำกันไม่ดิ
กินบ่ได้เจ้าคาล่ำบ่ คาล่ำเพียงอีหล่ะ
ตัวตัวกินน้ำคอได้ดี
เออกินอันนี้ตุ้ยขึ้นได้ ตุ้ยขึ้นน้อยหนึงได้เสื้ออ้าย
ไม่หรอ
แม่นลองเบิ่งปั๊บบักซิบโหลด เสื้อเฮาเป็นจังได๋นี่ซิมครับฝีมือสาวผู้ไทยครับกินแบบบ้านๆนี่เฮามาเยี่ยมเยียนเป็นเทื่อแรกก็คือ เฮ็ดกิจกรรมให้ทุกคนเบิ่งนิดนึงเพราะว่าสินั่งร่วมกันซื่อๆมันกะ นั่นก็มันจืดไปครับ อืมแซ่บเด้อเฮ้ยลองเบิ่งบ่ตัวเด้ อืม เอานางไหมกินไหมนี่ล่ะ
กินกิน คน
อืม แซ่บเฉย อืม ได้การ ครับ ตำหงกับสาวผู้ไทย สองสาวผู้ไทย เดี๋ยวบอกให้ตัวเพชรนะ นั่นบอก
เผ็ด ไม่เผ็ด
กินกินตำบักหุ่งแล้วนะ แซ่บอีหลีผู้สาวเอ้ยขอบใจเด้อน้องๆทั้งสองคนเด้อที่ได้เฮ็ดตำบักหุ่งให้เฮากินแล้วก็เบิ่งวิถีชีวิตของเจ้าเนาะกะเว้าง่ายกะส่วนเพิ่นไปเอาบักหุ่งมาตำกินแล้วก็ทำความรู้จักกันไปก่อนเพราะว่า เพิ่นยังเขินกล่องอยู่กะถือว่าบ่เขินปานใดเนาะก็ถือว่าใส่ได้อยู่เนาะ กะบ่มีหยังให้ได้นี่อะ ขนมพอได้แบ่งกันกินเด้อสองคนเจ้าเด้อ
เดือขัดใจ
ขอบใจหลายๆสองสาวสวย สิเมื่อป้าได้บัดนี้ เมื่อป้าได้เด้อ แล้วก็สบายดีสวยๆมึงดูหันคนงามนะ สบายดีแล้วบ๊ายบายมึงดู เพิ่นเคินเลยครับอ่ะสบายดีมึงดู เอฟ ซี เพิ่นจะว่าอ้าวอ้ายแล้วคือว่าสบายดีเพิ่นว่าอ่ะสบายดีมึงดูเคินมึง
สบายดี
สบายดีแต่แต่ปากเด้อทุกคนเด้อพอเพิ่นยังเคินอยู่สบายดีโอ้โหเด็กการเลยเด็กการเลยไปละผู้สาวสองคนบ๊ายบายเมื่อป้าเพิ่นก่อนครับ เมื่อป้าผู้สาวก่อนครับเฮาก็คอยยางเด้อทุกคนเด้อแต่ว่า แต่ว่าน้องคือยางของแท้วะ เฮายางบ่ของเลย
ลิดไม่เอาบ่
ปานนั้นแล้ว
นี่นี่นี่
เอาแหละ เอาเอาปั่นกันไหม
มื้อหน้าสิมาเล่นน้ำไม้เด้อ มื้อหน้าสิมากินต้มเป็ดต้มไก่ได้อยู่บ่
ได้
ได้มื้อหน้าสิมาเล่นน้ำนี่ร้านหน่อยเพิ่นกินข้าวบ่เฮ้ยฮะ จะโดยง่อยเด้อ
ไปรีบไปนำกัน
ไปนำกันบ่ไป
ไป ลงมาแม่
ลงมาลงมาลงมา
ไปขี้แม่ดิ
อุ้ยตัวเป็นมันลงตกใจเลยเมื่อกี้นี่ตัวเป็น
นั่นน่ะทงแปรนะ
เออเอาถือให้อายนะไปไปลงลงลง
แต่ไม่เอาเอาแม่น้ำนะเลยเขา
ไป เอาไผมาน่ะ ว่าสิเอิ้นมากินตำบักหุ่งน้ำอยู่แต่ว่า ย่านแบบอ้ายกำลังล่มผู้สาวอยู่ย่านตัวคัดคอหั่นนะ
นั่น
อืมก็เลยว่าเออ ก็เลยบ่เอิ้น แม่นบ่บ่คัดเนาะ ลงก่อน
แม่ไปน้ำเกาะเยอะ
คอยลงคอยยองลง
ไปบอก
เอาขนมให้เด็กหน่อยก่อนข้าวเดียวได้บ่ เอาขนมให้เด็กหน่อยก่อนเด้อ
เฮากับเด็กน้อยเด้
ฮะ
เด็กน้อยคือการยากขนมคือกัน
โอ้มันบ่คือนะ
ฮะ
มันบ่คือนะ
คืออะไรไม่อย่างสิบ่คือ
แน่เมืองคือคนอายุสิบเจ็ด สิบแปดนี่
โอ้ยไอ้น้องสาวปีน
<laughs> เอาตามนั้นจัดตามนั้นตามนั้น